อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของหนุ่มช่างไฟเขาตาบอดข้างหนึ่งครับเขาถูกกล่าวหาว่าไปขโมยของที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วยังถูกทำร้ายด้วยครับผู้ก่อเหตุมา3คนเลย
ค่ะ
จับชายตาบอดคนนี้มัดมือมัดเท้าทำร้ายร่างกายจนเนี่ยกรามหักดั้งจมูกก็หักครับไปแจ้งความแล้วผ่านมา2เดือนคดีไม่คืบนะครับนายจักรพันธ์อายุ33ปีคนนี้ครับคุณผู้ชมเขาโชว์ใบแจ้งความเลยว่าถูกคนร้ายเนี่ยอุ้มไปกักขังและรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีผ่านมา2เดือนกว่าแล้วนะครับคดีไม่คืบครับผู้สื่อข่าวก็เลยพาเข้าพบกับรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.บางบัวทองพันตำรวจเอกกมลรัตน์พาน้อยครับเพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดี ผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสาเหตุเนี่ยคืออย่างนี้เล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าวันที่21กันยายนนี่ครับ คือคู่กรณีเนี่ยให้เขาไปดูไฟฟ้าให้หน่อยที่ร้านนี่แหละครับที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์พอเข้าไปเนี่ยไม่เห็นใครครับไม่มีใครอยู่เขาก็เลยกลับออกไปทำงานก็ออกมาจากอู่แห่งนี้
ค่ะ
พอช่วงบ่ายครับปรากฏว่าทางเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยโทรมาหาเขาว่า แบตเตอรี่เขาหาย
อืม
คือกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอ่ะเพราะว่าเหมือนเขาเข้าไปในอู่ใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นเหมือนแบตเตอรี่หายก็เลยอาจจะเชื่อว่านายจักรพันธ์ขโมยไปหรือเปล่าแต่ตัวนายจักรพันธ์ผู้บาดเจ็บก็ยืนยันว่าไม่ได้ขโมยของไป
ค่ะ
จนช่วงบ่ายวันเดียวกันประมาณสักบ่าย 3ครับจักรพันธ์ก็ไปที่อู่แห่งนี้แหละครับไปเจอลูกน้องคู่กรณีอีก2คนเข้ามาทำร้ายเลยจับมัดมือมัดเท้านั่งติดกับเสารุมทำร้ายเตะต่อยหนักขนาดไหนหนักถึงขั้นเลือดเนี่ยออกหูออกปากออกจมูกครับ
นี่แล้วไม่จบแค่นั้นนะพอสลบไปนะยังสาดน้ำให้ตื่นขึ้นมาอีกซ้อมต่ออีกอยู่แบบนั้นนะคะตั้งแต่บ่าย 3ถึง6โมงเย็นแล้วก็ยังถูกบังคับโอนเงินให้เขาอีก900เป็นค่าแบตเตอรี่ที่หายไปหลังเกิดเหตุต้องใส่เหล็กดามขากรรไกรกินข้าวไม่ได้เลยกินได้แต่น้ำตลอด2เดือนครึ่งตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้านนะคะเพราะว่ากลัวคู่กรณีมาดักทำร้ายเพราะว่าพวกเขารู้จักคนเยอะทั้งตำรวจแล้วก็ผู้มีอิทธิพลด้วยค่ะ
จะหลับก็หลับไม่ได้มันเอาน้ำสาดมันบอกว่าไม่ให้หลับ
ถูกจับซ้อมตรงนั้นกี่
ระหว่าง
นานไหม
ก็ตั้งแต่บ่าย 3ครับ
ถึง
ถึง6:30ครับรายได้หายบ้านหมดเลยไปไหนก็ไปไม่ได้ <laughs> พ่อก็กลัวจะดักทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ตอนนี้ทำงานได้ยังคะ
ยังไม่ได้ไปเลยครับก็ลาออกไปล่าสุดก็นั่นแหละยังไม่ได้ไปอีกเลย
จากเหตุนี้ก็เลยทำให้เราต้องตกงาน
ใช่ครับ
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้ง3คนแล้วนะครับมีนายสรายุทธอายุ38ปีติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วนะครับส่วนอีก2คนเตรียมขอหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีครับนะตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่านี่เป็นข้อมูลในฝั่งของผู้บาดเจ็บเดี๋ยวลองดูว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเขาจะออกมาให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ